ตาปาสาแม่
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรานะคะในช่องตามประสาแม่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน ในชีวิตนะคะไม่เคยซื้อกล่องสุ่มมาก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะแบบว่าเสียตังค์แล้วได้อะไรมาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าร้านเนี้ยมันจะพิเศษนิดนึงเป็นร้านแรกเลยนะที่เราอะยอมซื้อกล่องสุ่ม เพราะว่าเราเนี่ยเคยเป็นลูกค้าร้านเขามาก่อน แล้วก็สินค้าที่ได้มาเราก็ค่อนข้างแบบโอเคมากๆเลย นั่นก็คือเป็นร้านเอ่อรวมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบร้านกระเป๋าที่สามารถปักชื่อปักอักษรอะไรอย่างเงี้ยลงไปได้ ซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่เราอะบ้าอะไรพวกนี้มากอะไรที่เป็นปักชื่อสลักอักษรคำย่ออะไรทั้งหลายเนี่ยจะแบบชอบมากชอบจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวอย่างว่าเราอะเคยซื้ออะไรของเขามานะอ่ะร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า Embroidery Room นะคะ หรือว่าชื่อไทยคือ เจ พี การปักนั่นเองนะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้ ต้องบอกก่อนอ่ะขอโชว์ก่อนว่าสองใบที่เราเคยซื้อเขามานะคะ ก็คือนี่ ทาดาคือสองใบนี้นะคะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าผ้าที่แบบสบายๆถือแบบชิลๆอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักหรือจะเอาสายออกก็ได้ มันก็จะเป็นแบบ เหมือนแบบ pocket อย่างเงี้ย อ่ะสมมติเอาสายออกมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยคือคือเบามากสบายมาก แล้วก็ด้านในก็จุของได้เยอะ แล้วก็จะมีช่องด้านในอีกนะคะ แล้วก็มีแป๊กด้วยนี่ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าอันนี้เรา ซื้อมานานแล้วเนาะเนี่ยนะคะ อันนี้คือใบแรกแล้วก็ปักคำว่าโลลิต้านะ ก็คือน่ารักมากๆ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ก็คือเป็นใบนี้ นี่นะคะ ปักคำว่าเวลาด้วย เวลาก็คือชื่อลูกนั่นเอง ตัวอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าแบบแคนวาสนะคะ ที่ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแหละ เพราะว่าค่อนข้างฮิตกันมากๆเลยเนาะ ก็เป็นกระเป๋าไซส์เล็กสุดนะ แล้วก็เบามากดีมาก จุของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบโล่งๆอย่างนี้เลย นี่ ไม่มีอะไรเลย โล่งๆ แบบใส่ของได้แบบจุๆนะคะ เน้นๆเลยเนี่ย นะ แล้วเราก็เลือกเป็นสีดำมา แล้วมันก็จะมีสายยาวให้จริงมีสองสายนะคะ แต่ลูกเอาไปเล่นแล้วสายหนึ่งนี่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราถือเราจะชอบถืออย่างนี้มากกว่า เพราะว่าตัวสายโซ่มันจะค่อนข้างแบบเวลาเราสะพายอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างเจ็บนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยได้สะพาย ส่วนใหญ่จะแบบถือเอาอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสองใบที่เรา ได้มาก่อนหน้านี้เนาะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มกัน กล่องสุ่มนี้นะคะ มีราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่เขาบอกว่าด้านในกล่องเนี่ยมูลค่าเนี่ยมันประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ เขาขายอยู่แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะสั่งปักชื่อได้นะคะถึงสองชื่อเลย ของในนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นไม่รู้แหละ แต่เราอะสามารถบอกไปสองชื่อได้ เดี๋ยวเขาไปสุ่มปักให้เองนะคะ คือหน้าที่เรามีแค่โอนเงินแล้วก็บอกชื่อที่จะปักไปแค่นั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล่องด้านในมันคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหนเนาะ โอเค สั่งไม่นานด้วยไม่กี่วันเองได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูกันนะว่า มีอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดขอเปิดข้างบนนี้ทุกคนจะได้ดูไปตามๆกันเลย ว่าเราอะไม่ได้เอาอันอื่นมาใส่นะ จริงๆค่อนข้างตื่นเต้นนะ เพราะว่า ไม่เคยซื้อกล่องสุ่มมาก่อนเลย เดี๋ยวเปิดยังไงก่อน แป๊บเดียวเท่านั้นเราจะบอกว่าร้านนี้แอดมินน่ารักมากอ่าจะมาแล้วจะมาแล้ว แต่ที่เราบอกไปคือสามารถปักได้สองชื่อนะ แต่เราอะแจ้งเขาไปแค่ชื่อเดียว เพราะว่าเราอะอยากได้แค่เป็นชื่อลูกอย่างเดียวก็คือเวลาแค่นั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบเอาสองชื่อเดี๋ยวงงว่าปักได้สองชื่อทำไมได้ชื่อเดียวนะ โอ้ยน่ารักมาถึงก็เป็นนี่เลยค่ะ เป็นหมวก เดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า น่ารักมาก นี่ เป็น ดับเบิลยู หมวกก็จะ ไม่หนา มันจะหนาช่วงด้านหน้านี้นะคะ ให้มันเป็นทรง แต่ว่าด้านหลังก็คือจะแบบว้ายมันจะผูกคอหมาม้าไม่ได้นะลูก นี่อ่ะลองให้เวลาใส่ให้พี่ๆดูซิ ไหนลองดูซิ นี่ นี่ ใหญ่ไปนิดนึง อ่า อุ้ยนี่น่ารัก ชอบกระเป๋าอย่างนี้มาก อุ้ยอันนี้ชอบ เมื่อกี้หยิบหมวกมาก็ไม่ทันดู นี่ เป็นกระเป๋าแบบ ปุ๊กปิ๊กเล็กๆ น่ารักน่ารักไหนดูซิ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบโล่งๆ เอาไว้แบบใช้ไปตลาดไปนั่นไปนี่เดินที่มันแบบว่า ง่ายๆ สบายๆ แล้วดูดิเขามีใส่แบบลูกกระตาแบบกำลังหลับตาให้ด้วยน่ารักมากเลย อันนี้ชอบมากเลยอะ เป็นแบบ cross body นะคะ หรือว่าจะสะพายอย่างนี้สะพายได้ไหม เดี๋ยว อันนี้เรานั่งพื้นนะ ว่าเดี๋ยวนะ จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ชอบมากเลยอะดูแล้วสีแบบสีน่ารักมากเนี่ยนะคะจะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ cross body ก็ได้นะคะ น่ารักมากเลย ชอบชอบชอบ นี่ จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ น่ารักมาก ชอบจังเลยใบนี้กรี๊ดเลยอะน่ารัก ต่อมานะคะ เป็นสีชมพู อุ้ยเขาน่าจะแบบคละสีให้เลยนะ ไม่ซ้ำสีเลยนะเนี่ย อันนี้นะคะ เป็นแบบไหน แต่สีน่ารักมากเลยอะสีมันแบบ โอ้เป็นกระเป๋าอย่างนี้เหมือนคล้ายๆทรงแบบถุงๆเนาะถุงผ้าเฮ้ยน่ารักนี่ดูดิ แล้วกระเป๋าเขาแบบดูแบบเย็บเย็บอะไรมาแบบแข็งแรงมากเหมือนย่ามเออเขาเรียกว่าย่ามไหมใช่ไหม ทรงแบบทรงย่ามเนี่ย เนี่ยใบใหญ่ เวลาเราแต่งแบบเซอร์เซอร์อะไรเงี้ยเนาะคือได้เลยน่ารักแล้วแบบสีทำสีน่ารักอะดูดิ สีตรงนี้มันจะเป็นชมพูแบบ ชมพูแบบพาสเทลพาสเทลนะคะแล้วก็ปักแบบ สวยอะสวยเลยอะหนูไม่บังกล้องหมามาลูก ต่อไป อันนี้สีเทาปักเลื่อมๆสี สีก็สีเทาเหมือนกันสีออก metallic นะ ถูกี่อย่างอุ้ยนี่น่ารักอ่ะเดี๋ยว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 เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นแบบถุงแบบ shopping bag อ่ะ โอ้ยน่ารักดูสิ เนี่ยเป็นแบบ shopping bag นะคะ อันนี้เราเคยเคยเคยเย็บอยู่นะมันจะแบบ เนี่ยดูดิน่ารักไหม น่ารักมากเป็น shopping bag ใบใหญ่มากเนี่ย ใส่ของใส่ของได้เลยน่ารักมาก อ่ะต่อมา ใบนี้น่ารักมากใบนี้น่ารักมาก ใบนี้น่ารักมากๆดูดูดูทุกคนน่ารักมาก ผู้ดีมาก ผู้ดีมากโอ้ยมีสายยาวให้ด้วยน่ารักจังเลยดูสิ มีสายงี้ให้ด้วย ต้องลองต้องลอง โอ้ยตายแล้วน่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอันนี้ชอบมากเลยอ่ะ อือหือ อันใบนี้คือดูแบบดูมินิมอลมากนะคะ นี่น่ารักมากเป็นถุงจะถืออย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะสะพายอย่างนี้ก็ได้น่ารักเชียวดูสิ เดี๋ยวมันจะคล้ายๆทรงเก่านะ คล้ายๆกับทรงนี้คล้ายๆกันแต่ว่าใบนี้จะใหญ่กว่าดูดีน่ารักไหม น่ารักมาก น่ารักมากๆด้านในก็จะแบบโล่งๆเลยนะคะไม่มีช่องไม่มีอะไรเลยนี่ด้านใน ดูอาจจะอาจจะถือแบบถืออย่างนี้ก็ได้น่ารักจริงๆอ่ะใบนี้ชอบ อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก เฮ้ยอันนี้ยิ่งน่ารักเขาโอ้ยตายละอันนี้น่ารักโอ้ยน่ารัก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 มากอันเนี้ย โอ้ยน่ารัก โอ้ยใบนี้ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยน่ารักมาก ตายแล้วน่ารักมากดูดิ โอ้ยตายแล้วน่ารักมากอันนี้ใบนี้น่ารักมาก โอ้ยยิ่งน่ารักเอาใหม่แป๊บนึง แกะก่อนแกะก่อนโอ้ยคุ้มมากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจริงได้ใบเดียวก็คือคุ้มแบบ เห็นแบบที่เขาขายอยู่นี่ก็คือใบหนึ่งก็หลายร้อยอยู่นะอย่างเงี้ย อุ๊ยอันนี้น่ารักจริงๆเนี่ยจะสะพายอย่างงี้ก็ได้เนี่ยนะคะ สะพายอย่างงี้ก็ได้หรือว่าจะถือเป็นแบบ ทรงถังนี้ก็ได้ดูสิ น่ารักมากแล้วเขาทำสีมาแบบสวยอะสีนี้มันจะออก กึ่งกึ่งเขียวเขียวกากีนิดๆน่ะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้เขียวขนาดนั้นน่ะกำลังน่ารักเลยนะ แล้วก็ อ่ะอันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะคะใบสุดท้ายแล้ว สีเหลืองมาเลยนะคะ สีเหลืองปักชมพู นี่ ใบนี้ น่าจะได้ใช้เพราะว่า ไปช้อปปิ้งบ่อยนะคะเราใส่ของนะโอ้โหอุ้ยนี่ดีจังเลย ตอนแรกเฉยๆนะแต่พอเห็นหูเนี่ย หูดีมากเลยแล้วก็ด้านในนะคะมีมันจะเป็นที่โล่งๆเลยนะโล่งๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็มีเนี่ยตัวที่ใส่มือถือใส่อะไรเล็กๆน้อยๆจุกจิกเนี่ยอีกช่องหนึ่ง อุ้ยใบนี้ก็ดีนี่นี่นี่อันนี้เหมาะกับไปเที่ยวแบบ เนี่ยน่ารักไหม น่ารักมาก ทุกคนต้องไปซื้อนะเพราะว่า นี่ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะได้ดีขนาดนี้นะเอาจริงคือมันมันน่ารักมากๆเลยอะทุกใบเลยอะ โอ้ตายละ ชอบมากอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่า มูลค่ารวมๆเนี่ยที่เขาขายอยู่ราคามันจะประมาณ สองพัน กว่าบาทแต่ว่าเขาเอามาขายในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เองคือถูกมากถูกมากๆนะคุ้มมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปหมู่รูปรวมให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าอะไรยังไงแต่คือจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะก็ใครที่สนใจนะคะลองไป search ดูนะอันนี้ซื้อมาจากใน Facebook นะคะอ้าวถ้า search ง่ายๆนะคะก็ search คำว่า เจ พี การปักนะคะแล้วก็ลองไปหาซื้อกันแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะลดถึงแค่ประมาณสิ้นเดือนนะแต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้ก็ลองไปคุยกับแอดมินเขาละกันเชื่อว่าเขาน่าจะให้อยู่นะถ้าเลยไปแล้วเพราะว่าแอดมินก็ดูแบบน่ารักพูดจาน่ารักพูดจาดีมากแบบเป็นคนพูดจาแล้วแบบน่าอุดหนุนอะเออจริงๆ เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยน้องๆทั้งหมดนะคะอันนี้มาให้ดูคร่าวๆแล้วกันเราคงไม่ต้องแบบดู detail อะไรกันไปเยอะแยะมากมายเนาะก็มาให้ดูกันว่ากล่องสุ่มกล่องแรกในชีวิตของเราเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างเขาบอกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่เสียไปคือโคตรคุ้มค่าคือชอบมากถ้าถามว่าชอบใบไหนมากที่สุดนะ ชอบใบนี้ กับชอบใบนี้ ชอบมากแต่ว่าถ้าถามว่าใบไหนอ่ะจะได้ใช้แบบใช้เยอะๆมากที่สุดน่าจะเป็นใบนี้กับใบนี้อย่างใบเนี้ยเอาไปตลาดนะอย่างใบเนี้ยก็เอาไปเวลาไปแบบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยหรือเวลาไปออกทริปแบบพาลูกไปเที่ยวที่มันเลอะๆเทอะๆอย่างเงี้ยใช้อย่างงี้ก็ได้เพราะว่ามันน่าจะแบบซักได้ง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะน่ารักน่ารักทุกใบเออแล้วลืมหมวกเลยเมื่อกี้ลูกเอาหมวกไปใส่ จะลองใส่ให้ดูนะคะ น่ารักไหม โอ้ยแต่หัวหลวมมากเลยอะ เป็นคนหัวเล็กอะแล้วเหมือนกับว่าใส่อะไรแล้วมันหลวมแบบ นี่นะคะ หมวกนี่ก็น่ารัก คือข้างหลังเขาว่าจะค่อนข้างแบบบางๆนิดนึงแบบเหมาะกับอากาศเมืองไทย แต่ข้างหน้าก็คือเป็นแข็งๆให้มันเขาเรียกว่าไง ให้มันแบบอยู่ทรงเนาะ แล้วทรงก็แบบน่ารัก นี่กำลังจะหาซื้อหมวกทรงนี้อยู่พอดีเลยเชื่อไหม แล้วก็ได้มาน่ารักมากเนี่ย ดูดิ น่ารักเนี่ย คุ้มมาก แต่อยากจะบอกว่าถ้าทุกคนไปสั่งเนี่ย มันก็จะคงไม่ได้เหมือนเราแบบทุกอย่างหรอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นกล่องสุ่ม และร้านเขาเนี่ยมีของเยอะ มีแบบหลากหลายมากมายมากๆเลย ก็คงจะไม่ได้เหมือนกับที่เราเอามา unbox ในวันนี้อะเนาะ โอเค ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูแล้วกัน เดี๋ยวจะใส่ชื่อร้านนะคะ เอาไว้ใต้ description ด้านล่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค ใครก็ใครที่ไปช็อปตามเราก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าคุ้มค่าไหมกับการที่เสียเงินสุ่มในครั้งนี้ แต่เราจะบอกว่าโคตรคุ้ม ดีมาก ดีมากๆ โอเค วันนี้เดี๋ยวไปดูรูปรวมกันแล้วกันเนาะ ไป บ๊ายบายค่ะ และนี่นะคะก็คือน้องๆทั้งเจ็ดชิ้นนะคะที่เราสุ่มมานะ ให้ดูอันนี้ภาพจากกล้องหลังก็จะชัดนิดนึงเนาะ ก็เจ็ดชิ้นนะคะหารมาแล้วเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตกแค่ชิ้นละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะ เอาจริงนะแค่ได้แค่สองใบก็คือคุ้มมาก อย่างเงี้ยสองใบเนี้ยคือคุ้มมากนะ ไปซื้อร้านอื่นก็คือแบบใบหนึ่งก็หกเจ็ดแปดเก้าร้อยไปแล้วเนาะ นี่นะคะ อันนี้หมวก นี่ แล้วก็ใบจิ๋วนี่เป็นผ้าแบบ เขาไม่รู้เรียกผ้าอะไรนะ เป็นผ้าผ้า ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> แล้วก็นี่นะ เป็น อันนี้น่าจะเป็นคอตตอนหรือเปล่านะ แล้วก็ผ้านี้ คือแบบน่ารักมาก นี่นะคะ สั่งได้สองชื่อนะ แต่เราเอาแค่ชื่อเดียว แล้วก็สองใบนี้เป็นสองใบที่ได้มาตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ ที่เคยสั่งมาก่อน แล้วก็เนี่ยยังใช้ได้อยู่เลย นะ นี่ก็คือรูปรวมนะคะ ใครใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปใน Facebook เขาได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเขามีจำนวนจำกัดหรือเปล่านะคะ รีบๆไปซื้อนะ ดูดิคุ้มมากๆจริงๆ ทุกอย่างแบบ ปังๆเนี่ย การยงการเย็บอะไรก็แบบโอเคมากเลยเนี่ย ทำดีมากนะคะ ไปแล้วนะคะวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ